สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรัตน์มูคี 5936 นะคะ พบกันอีกเช่นเคย ในคลิป random นะคะ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตทำ random ไปก่อนนะคะ ในหัวข้อที่ว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 3 เดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไร ขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าคุณดึงดูดมาเจอคลิปนี้ ก็ให้ถือว่าเป็นคำทำนายของคุณนะคะ อาจจะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนื่องจากยังเป็น general reading อยู่ แต่ว่าถ้าอันไหนตรงก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อันไหนไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะตั้งจิตอธิษฐานว่าภายใน 3 เดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกันเลยเพราะผู้อ่านได้ อธิษฐานและ เลือกไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าได้ไพ่อะไรบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ The Magician นะคะ คุณเป็นคนมีความสามารถนะคะในการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในทุกๆด้านเลยเนาะ มีอุปกรณ์พร้อมสรรพนะคะ ที่จะสามารถทำในสิ่งต่างๆที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็ ไม่ช่วงนี้ของคุณหรือใน 3 เดือนข้างหน้าเนี่ย คุณอาจจะใช้กฎแรงดึงดูดได้อย่างดีมากเลยนะคะ เสกสรรสิ่งต่างๆที่คุณต้องการได้ทุกเรื่องนะคะ ความรักการงานการเงิน และ การตัดสินใจต่างๆนะคะ การเป็นผู้นำการทำให้ สิ่งต่างๆหลอมรวมกันและนำประโยชน์มาสู่คุณนะคะ สุขภาพก็ดีด้วยนะคะ ทุกอย่าง 4 ด้าน 4 อย่างที่เป็นส่วนสำคัญในชีวิตนะคะ คุณจะสามารถเสกสรรขึ้นมาและทำให้มันเป็นจริงนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าภายใน 3 เดือนเนี่ย คุณต้องการอะไร คุณอยากได้อะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จตามที่คุณมุ่งหวังนั่นเองนะคะ ต่อไปคุณได้ The High Priestess นะคะ 2 ใบนี้แสดงถึงพลังอำนาจนะคะ ของความสามารถและ พลังอำนาจของการใช้จิตวิญญาณนะคะ หมายถึงว่า เก่งด้วย เซนส์ดีด้วย ทำตามความคิดของความรู้สึกที่เราต้องการทำเมื่อรวบรวมกันแล้วเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยนะคะ จะสามารถนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวเองได้เลยเนาะ คุณไปตามความรู้สึกของคุณได้เลยนะคะ เพราะว่าความรู้สึกของคุณจะนำทางคุณไปสู่สิ่งที่มันถูกต้อง สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ คุณสามารถเข้าใจด้วยตัวคุณเอง อาจจะไม่มีหลักการหรือเหตุผลใดๆมารองรับ แต่มันเป็นเซนส์และความหยั่งรู้โดยตัวคุณเนี่ย พลังของทั้งสองคนนี้รวมกันเนี่ย ซึ่งเป็นตัวคุณนั่นแหละ คือพลังของคุณนั่นแหละ จะส่งเสริมแล้วก็ส่องสว่างนะคะ ทำให้คุณนำสิ่งที่คุณคิดเนี่ย มันจะถูกต้องเป็นไปตามความรู้สึกนึกคิดของคุณนั่นเองนะคะ แล้วมันมีการพัฒนาขึ้นด้วย มันมี1มี2ต่อกันเลยนะคะ แสดงถึงความสามารถและความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นภายใน 3 เดือนนี้เกิดจาก พลังความรู้สึกของคุณกับพลังความสามารถของคุณนั่นเองนะคะ เป็น ช่วงที่คุณมีเซนส์ดีมากๆเลย เชื่อตามสัญชาตญาณตัวเองไปได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะถูกต้องและนำพาให้คุณพบกับความสำเร็จนะคะ แสงสว่างต่างๆ จะมาสู่คุณนั่นเองนะคะ ต่อไปคุณได้ Ten of Fire เป็น Overload เนาะ Stress แล้วก็ Imbalance ในชีวิตเนาะ จะเป็นช่วงที่คุณต้องผ่านการทำงานหนักพอสมควรเนาะ แต่ว่า ผลตอบแทนก็รออยู่เนี่ย ทำงานหนักมากเลย แต่ผลตอบแทน อาจจะดูเหมือนน้อย แต่ว่าก็ส่องสว่างหมายถึงว่าคุ้มกับที่ทำไปแหละ อาจจะเป็นช่วงนี้คุณจะคิดอะไรได้มากมาย มีโปรเจกต์จะต้องทำเยอะแยะ โดยตามเซนส์และความสามารถของคุณนั่นแหละ มันก็อาจจะหนักหน่วงนิดนึง ทำให้ขาดการพักผ่อนหรืออะไรไปบ้างนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคุณทำงานมาอย่างหนักและได้เวลาที่ จะได้พักผ่อนเสียที เพราะว่าคุณทำมาอย่างเต็มที่แล้ว คุณใช้ความสามารถและความรู้ของคุณทำงานอย่างหนักเลยอ่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้พักผ่อน หรือถ้าเป็นไปได้ว่าเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญทำทานหรือสิ่งทำความดีก็เป็นไปได้นะคะ คุณได้ทำมาอย่างเต็มที่ทำมามากมายแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะต้องเงยหน้าขึ้นดูผลตอบแทนที่มันจะเกิดแล้วนั่นเองนะคะ สำหรับคุณคนที่มาเลือก random อันนี้ต่อไปคุณได้ Justice นะคะ ได้เวลาของความยุติธรรม ได้เวลาที่คุณจะต้องทำตัวเองให้ balance แล้ว เขาหมายถึงว่าคุณอาจจะทำงานหนักเกินไป แต่ในภายใน 3 เดือนนี้เนี่ย คุณจะได้ balance ตัวเองนะคะ คุณจะได้ พักผ่อนบ้าง งานกับ การพักผ่อนเนี่ยมันจะได้เท่าๆกัน คุณจะได้รับความยุติธรรมในการใช้ชีวิตแล้วนั่นเอง หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคุณทำบุญทำทานมามากพอแล้ว บุญกุศลของคุณเนี่ยจะได้รับการตัดสินให้กลับมาตอบแทนหรือตอบสนองคุณนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมเนาะ ถ้าทำมามากก็ได้มาก ถ้าทำมาน้อยก็ได้น้อยนั่นเอง แต่เท่าที่ดูเนี่ย คุณทำมาเยอะเลยแหละ ทำจนไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับชีวิตนะคะ จนมันเครียดมันอะไร แต่ถึงเวลาแล้วที่ความ สมดุลความเท่าเทียมเนี่ยมันจะเกิดขึ้น หรือเป็นไปได้ว่าคุณจะปรับสมดุลในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น จะพักผ่อนจะทำงาน จะสามารถปรับชีวิตให้มันคงที่ได้นั่นเองนะคะสำหรับ คุณคนที่มาเลือก random อันนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นไพ่ Oracle นะคะ เป็น Stimulation นะคะ การถูกกระตุ้นนะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างภายใน 3 เดือนเนี่ยมี อะไรบางสิ่งบางอย่างมากระตุ้นให้คุณเนี่ยอยากคิดอยากที่จะทำอะไร ใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ คุณเบื่อกับงานที่มันค่อนข้างหนักก็เป็นไปได้นะคะทำให้คุณ คิดที่จะทำให้มันดีขึ้นด้วยการมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะทำอะไรใหม่ๆ เพื่อให้ชีวิตมันปรับสมดุลมากยิ่งขึ้น หรือว่า ผลบุญกุศลเนี่ยอาจจะมาตอบสนองให้คุณได้คิดสร้างสรรค์ทำในสิ่งที่ มันเปลี่ยนไปจากชีวิตดั้งเดิมมันจะทำให้คุณสดใสมากขึ้น มีแรงกระตุ้นมากขึ้น ไม่ห่อเหี่ยวไม่หดหู่อีกต่อไปมันจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะ คุณที่มาดูนี่อาจจะเป็นคนราศีเมษก็ได้นะคะ หรือเกี่ยวพันกับคนที่อยู่ราศีเมษนะคะ เลข 18 กับเลข 8 เนี่ยจะมีความสำคัญ มีความใกล้ชิดกับคุณในช่วงนี้เนาะ ต่อไปคุณได้ energy นะคะ เป็นชาวราศีกันค่ะ เมื่อถูกกระตุ้นแล้วเนี่ยคุณมีพลัง ช่วงนี้คุณมีพลังมากกว่าเดิม ต่อให้งานมันจะหนักแต่คุณมีพลังที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำให้ชีวิตมันดีขึ้นมันมีความสุขขึ้น มัน มีพลังที่จะทำอะไรในบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีพลังในการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นกินอาหารดีขึ้น หรือมีพลังที่คิดจะทำอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้ชีวิตมันสดใสซาบซ่าขึ้น สดใสเหมือนอย่างส้มนี้เลยนะคะ แล้วก็มีพลังมากมายของพริกมาด้วยเนาะ มันเป็นสีแดงสีส้มเป็นสีที่แสดงถึงพลังในการทำสิ่งต่างๆแล้วก็เลข 18 เลข 28 เนาะ นี่เลข 8 มันต้องเกี่ยวข้องกับเลข 8 พวกนี้นะคะ มันมีความก้าวกระโดดจาก 8 18 28 คือคุณมีพลังในการทำอะไรที่มันก้าวกระโดดขั้นสูงๆขึ้นไปเรื่อยๆเลยมันมีพลังอำนาจที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปคุณได้ Success นะคะ ความสำเร็จนะคะ เป็นคีย์ คุณเป็นกุญแจนะคะ คุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ ความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ เป็นไปได้ว่าเป็นราศีตุลด้วยนะคะ มีหมายเลข 20 มาเกี่ยวข้องอีกแล้วเนาะ ก็พอเพิ่มจาก 8 28 เนี่ยมันจะขึ้น อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินก็ได้นะคะ เพราะเลข 8 เป็นเครื่องหมายของการเงินนั่นเอง ความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่เนาะ ไม่ว่าคุณจะมีพลังในการทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการทำให้สุขภาพดีสดชื่นมากยิ่งขึ้นหรือการรอรับบางสิ่งบางอย่างที่คุณดึงดูดอยากได้เนี่ยเข้ามาในชีวิตเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองไม่ว่าคุณจะดึงดูดเอาอะไรเข้ามาก็แล้วแต่นะคะเป็นสิ่งดีๆเป็นสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับนั่นเองนะคะสำหรับคนที่มาเลือกแรนดอมอันนี้นะคะต่อไปคุณได้ Second Chakra นะคะอักขระ Angel Ariel นะคะเขาแสดงถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะคุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆที่มันทำให้ดีกับชีวิตที่มันทำให้ตอบสนองโจทย์ในการงานของคุณอาจจะมีงานอดิเรกใหม่ๆขึ้นมานะคะที่สร้างสรรค์มาแล้วไม่เหมือนคนอื่นแล้วมันตอบสนองให้คุณได้พักผ่อนได้สงบมากยิ่งขึ้นนะคะต่อไปคุณได้ Storm Warning ก็เป็นไปได้ว่า มันอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะซึ่งมันเป็นเหมือนพายุที่มาเตือนว่าถึงเวลาแล้วนะที่คุณ ต้องพักผ่อนบ้างไม่ใช่ว่าทำงานหนักเกินไปอย่างไร้ อะไรไร้ ทำงานหนักอย่างเดียวไม่ได้คิดสร้างสรรค์อะไรเพื่อมาช่วยผ่อนหนักเพื่อมาช่วย balance ชีวิตอ่ะ ก็คือซุ่มทำงานไปไม่ได้ใช้ sense หรือใช้ความคิดของตัวเองอันเป็นความสามารถที่มีอยู่เนี่ย มาช่วยในการสร้างสรรค์ทำอะไรใหม่ๆให้ชีวิตมันดีขึ้นเช่นหันมาดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นหันรักตัวเองให้ดีขึ้นหรือสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆที่ตัวเองชอบตัวเองอยากทำเป็นงานสร้างสรรค์ของตัวเองอันเป็นความสามารถของตัวเองเช่นบางคนอาจจะลุกขึ้นมาคิดเมนูอาหารทำอาหารใหม่ๆออกขายหรือซึ่งเราชอบเขียนหนังสือ ออกมาเป็นยูทูบเบอร์ที่ชอบเนาะในแนวทางที่ชอบเพราะว่าถ้าเราฝืนทำงานหนักต่อไปถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานเนาะฝืนทำอะไรที่มันหนักๆเนี่ยที่ไม่ใช้พลังความสร้างสรรค์ทำต่อไปเนี่ยร่างกายหรือจิตใจเราอาจจะรับไม่ได้ก็ได้นะคะถึงเวลาแล้วที่เราจะลุกขึ้นมาทำความยุติธรรมให้กับ ร่างกายและจิตใจของเราเนาะเพื่อทำในสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นให้มันปรับปรุงขึ้นแล้วมันจะสำเร็จด้วยนะคะสำหรับ คุณที่มาเลือกอันนี้นะคะต่อไปคุณได้ The Temple Path นะคะเป็นหนทางที่สุขสงบขึ้นกว่าเดิมนะคะคุณจะใช้ชีวิตที่สุขสงบเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะสนใจเรื่องธรรมะสนใจเรื่องการทำสมาธิด้วยคุณอาจจะสนใจเรื่องการทำบุญสุนทานมากยิ่งขึ้นแล้วผลบุญก็จะตอบสนองคุณก็เป็นไปได้นะคะคุณจะมุ่งไปทางธรรมมากยิ่งขึ้นจากชีวิตที่มันค่อนข้างไม่ค่อยสนใจเรื่องแบบนี้เลยเนาะทำงานหนักเชียวแต่ว่าก็มาปรับสมดุลชีวิต ให้ชีวิตมันสุขสงบขึ้น แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ คุณจะเกิดไอเดียใหม่ๆแปลกๆ แล้วก็ทำความสำเร็จมาสู่ชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับ คุณที่มาเลือก random อย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะ ต่อไปคุณได้ Strength นะคะ Strength เป็นความเข้มแข็งนะคะ เป็น star ด้วยนะ มีอันนี้เขาเครื่องหมายของ star ก็คือคุณถ้าคุณใช้ความเข้มแข็งอดทนเนี่ย ทำมันขึ้นมาเนี่ย สร้างสรรค์มันขึ้นมา มันจะประสบความสำเร็จแบบว่ามีชื่อเสียงเป็นเหมือนดวงดาวที่ส่องสว่างเลยเนาะ คุณจะ คว้าดาวไว้ได้นั่นเองนะคะ มีแมงปอด้วยเนาะ แมงปอเนี่ยเขาเป็นเครื่องหมายของ การเปลี่ยนแปลงหรือการที่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันน่ะ เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นแบบเราไม่นึกว่าจะเป็นไปได้ก็เป็นไปได้ อาจจะพบกับอะไรดีๆที่ เรานึกไม่ถึงเลยก็เป็นไปได้นะคะ แต่ต้องใช้ความอดทนแล้วก็นิดนึงนะคะ แล้วมันก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไรเนี่ย มันจะ มีชื่อเสียงนะ มันจะเป็นเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้าเลย จะประสบความสำเร็จแบบที่ไม่คาดคิดเลยนะคะสำหรับคนที่มาเลือกอันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอย่างที่กล่าวมาแล้วเนาะที่บอกว่าทำอาหารหรือเป็นนักเขียนหรือเป็นยูทูบเบอร์หรืออยากทำอะไรที่มันแปลกแตกต่างไปจากเดิมอ่ะ ผลที่คุณทำเนี่ยมันจะสำเร็จ แล้วก็ทำให้คุณมีชื่อเสียงด้วยนะคะ ต่อไปเป็น เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เสียงจะเริ่มแหบอีกแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวจะพูดต่อไปเลยนะคะ imagination นะคะ เป็นจินตนาการ คุณต้องใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์ผลงานอันนี้ขึ้นมา มันเป็นจินตนาการของคุณอ่ะ เป็นไปได้ว่าคุณจะเป็นคนที่คิด create อะไรดีๆขึ้นมา นักเขียนยูทูบเบอร์อย่างที่กล่าวมาแล้วนะ เป็นงานที่เกิดจากจินตนาการสร้างสรรค์ขึ้นมา มันจะประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปคุณได้ intuition ทั้งจินตนาการและ intuition เนี่ย มันบ่งบอกถึง ความสามารถในการใช้แรงดึงดูดอะไรที่คุณคิดคุณทำเนี่ย เขามาเสริม เขามา ช่วยบอก ให้นะคะว่ามันจะสำเร็จ เขามายืนยันเนี่ย 16 แล้วก็ 26 เป็นการความสำเร็จแบบก้าวกระโดดขั้นสูงเลยเนาะ เพิ่มไปเป็น 10 เท่าอะ แบบว่าไม่คาดคิดว่าจะสำเร็จมันก็สำเร็จอะ เป็นไปแบบว่า งงๆแบบสำเร็จแบบงงๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะ มันเป็น intuition ของคุณ มันเป็นจินตนาการของคุณ เป็นความคิดสร้างสรรค์ของคุณ เป็นสิ่งที่คุณสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะสำหรับคนที่มาเลือกอันนี้นะคะ ภายใน 3 เดือนนี้เลยนะคะสำหรับ คุณนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็น Your light is shining brightly นะคะ ก็คือแสงของคุณเนี่ย มันจะสว่าง มากไปฝ่าเดิมเลยเนาะ คุณจะ reaching for your destination คุณจะพบกับปลายทางความฝันของคุณเนาะ มันเป็นความฝัน คุณฝันอะไรไว้เนี่ย คุณจะได้ พบถึงจุดหมายปลายทางนั้น สิ่งที่คุณได้รับอ่ะ คุณจะดึงดูดมานะคะ ต่อไปคุณได้ Distant Thunder นะคะ Clear the air ก็คือมันอาจจะมีเนี่ย มันจะมีพายุบ้างแหละ ไม่ใช่ว่าเราทำสำเร็จแล้วมันจะไป ไม่คาดฝันก็จริง แต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะ มันมีอุปสรรคอยู่ระหว่างการกระทำงานครั้งเนี้ย แต่คุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีนะคะ เขาก็ออกมาเตือน เพราะว่าอันนี้ก็เป็น storm เนาะ storm อยู่ช่วงเนี้ยมี storm อยู่บ้าง ก็เป็นไปได้นะคะนั่นถึงเราจะประสบความสำเร็จก็จริง แต่ว่ามีอุปสรรคอยู่บ้าง ไม่มีงานการอะไรหรอกค่ะที่ทำแล้วไม่มีอุปสรรคเนาะ ก็เขาก็ให้เคลียร์ the air ไป ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรมาเนี่ย คุณก็เคลียร์มันไปนะคะ ให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ Begin now นะคะ Take your first step ทำเลยนะคะ อยากจะทำอะไรทำไปเลย อันเนี้ย มันมีอุปสรรคก็ฝ่าฟันมันไปนะคะ ว่าคุณจะ ได้พบกับจุดหมายปลายทางที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะคะ คิดจะทำอะไรให้เริ่มทำไปเลยนะคะ ต่อไปคุณได้ ปลาคาร์ฟนะคะ จิตวิญญาณของปลาคาร์ฟเขาแสดงถึงเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ปลาคาร์ฟเป็นเครื่องหมายของเงินทองความสำเร็จนะคะ ความอุดมสมบูรณ์จะมาถึงนะคะ ในนี้ยังมีรูปของแมงปออยู่ด้วยนะคะ อย่างที่กล่าวมาแล้วว่าแมงปอเขาเป็น เครื่องหมายของความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ไม่คาดฝัน ก็คือ ไม่นึกว่าจะได้ก็ได้มานะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นความ สำเร็จของการดึงดูดสิ่งต่างๆมาเลยเนาะ ต่อไปคุณได้จิตวิญญาณของแมวน้ำนะคะ เซลล์เขาหมายถึง คนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เขาอาจจะหมายถึงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้พบกับความรักดีๆด้วยก็เป็นไปได้นะ มันมีแมวน้ำ2ตัวแล้วคนก็กอดกัน ก็ ช่วงนี้คุณอาจจะทำตัวให้สวยขึ้นหล่อขึ้นนะคะ เพื่อ ดึงดูดเอาความรักมาด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ทำตัวให้แข็งแรงขึ้นนะคะ ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีขึ้นด้วยก็เป็นไปได้นะคะ แล้วคุณก็จะได้โอบกอดความสำเร็จนั่นเอง ได้โอบกอดเงินทองนั่นเองนะคะ อันเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝัน และก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 3 เดือนนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูไพ่ เรโนมังเพื่อขยายกันนะคะ ว่าคุณจะเจอหรือพบกับอะไรบ้างภายใน 3 เดือนนี้นะคะ จะขอ 4 ใบนะคะสำหรับคนที่มาเลือกแรนดอมนี้นะคะ คุณก็คือ สรุปก็คือคุณดึงดูดอะไรมาเนี่ยคุณจะได้ และคุณจะมี ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อย่างมากเลยนะคะ ภายใน 3 เดือนนี้ ขอ 4 ใบค่ะ ว้าย ได้หัวใจมาเลยนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคนบางคนจะดึงดูดความรักมา โอ้ มาตาม พรหมลิขิตเลยเนาะ ถ้าเป็นผู้หญิง ไพ่เขาบอกมาว่า คุณจะดึงดูดเอา คนรักมานะคะ โอ้เป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงใจด้วยเนาะหมายเลข 18 หมายเลข 28 อีกแล้วเนาะ36 อีกแล้วเนาะอาจจะเป็นอายุก็ได้ ค่อนข้าง เข้มแข็งมากเลยนะคะ หมายเลข 18 หมายเลข 28 เนี่ยออกมาอีกแล้ว เป็นเลขช่วงนี้ของคุณอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของคุณ อาจจะเป็นอายุของคุณ คุณจะได้พบ ผู้ชายนะคะที่เขา ซื่อสัตย์จริงใจอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนเนาะ อาจจะ เป็นคู่ตามพรหมลิขิตมาเลยเนาะคุณจะได้รับความรักนะคะสำหรับ การมาเจาะลึกนะคะถ้าใครถามถึงเรื่องความรัก แต่ถ้าใครถามเรื่องอื่นนะคะ ก็จะเป็นไปได้ว่ามีหุ้นส่วนที่จริงใจจะเข้ามา เหมือนมีพรหมลิขิตจะได้เจอมีจิตใจที่รักใคร่กันพอสมควรเนาะมีคนจริงใจจะเข้ามาในชีวิตอ่ะ หรือคู่ของคุณจะจริงใจก็ได้นะคะ อันเป็น ลักษณะเด่นของช่วง 3 เดือนนี้นะคะ แต่ถ้าถามเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ย ก็คือสำเร็จนั่นแหละ คือมีสิ่งดีๆ มีคนมาช่วยเหลือประมาณแบบนี้นะคะเนี่ยหน้าไพ่ได้ ใบ clover มาด้วยก็คือความโชคดีเรื่องเงินเรื่องทองนั่นเองนะคะโอ้สะท้อนเขาเรียกว่าอะไรค่ะเนี่ยได้ใบ clover มาด้วยก็จะโชคดีเรื่องเงินเรื่องทองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ สุดท้ายใบแนะนำและใบให้กำลังใจกันนะคะ แล้วแต่เขาจะให้นะคะว่ากี่ใบโอ้โหคุณได้ Sunstone นะคะ Empowerment นะคะ I am empower in all area of my life นะคะ คุณต้อง ให้อำนาจ ให้ความเขาเรียกอะไร empower ตัวเอง กระตุ้นให้ตัวเองอะ ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเลยเนาะมันเกิดขึ้นด้วยตัวคุณเองนะคะ มีพลังอำนาจภายในตัวเอง คือตัวคุณนี่แหละ มีอำนาจมากเพียงพอที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะ ภายใน 3 เดือนนี้ ให้อีกใบหนึ่ง คุณได้ Hidden Night Gratitude นะคะ I am grateful and deserving energy fill every single cell of my being คุณมีความกตัญญู ใน พลังงานของคุณที่มันเกิดขึ้น ในแต่ละเซลล์ของคุณ คุณรู้สึกขอบคุณรู้สึกดีใจกับพลังงานในตัวคุณ พลังงานในเซลล์ของคุณที่มันทำให้ตัวคุณมีพลังมีอำนาจ มีความสามารถนั่นเองนะคะ คุณต้อง ขอบคุณเซลล์ในตัวคุณเอง หรือขอบคุณตัวคุณเองเนี่ยที่คุณเป็นคนที่ มีพลังอำนาจในการสร้างสรรค์สิ่งที่คุณจะได้มานี้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะคุณได้ Nurturing นะคะ I open up and allow myself to be nurtured นะคะ เขาให้คุณนั้นปล่อยให้ตัวเองได้รับการบำรุงดูแลนะคะ ก็คือการออกกำลังกายการดูแลตนเองนั่นแหละ ยิ่งทำให้ ตัวเองดีงามสวยสดขึ้นมายิ่งเท่าไหร่หรือหล่อขึ้นมาดูดีขึ้นมาสุขภาพก็จะแข็งแรง คนที่เข้ามาก็จะมาชื่นชมชื่นชอบเนาะอาจจะมีคนมามอบหัวใจให้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อันเป็นสิ่ง ดีๆที่จะเกิดขึ้นภายใน 3 เดือนนี้สำหรับคนที่มาเลือกไพ่หรือมาเลือก แรนดอมอันนี้นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องเงินเรื่องทองด้วยเนาะก็เรื่องความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การใช้กฎแรงดึงดูดมาแล้วก็ช่วยให้ตัวเอง ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ วันนี้ผู้อ่านก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ